เพื่อนคนอื่นๆพ่อรักแม่รัก ตารักยายรัก แต่หนู ไม่มีใครรัก ไม่มีใครรักสักคน ในแววตาใสๆบ่งบอกอะไร บอกอะไร หนูไม่มีใคร จะให้รัก หนูคงไม่รู้จัก ความรัก ครูคะ หนูขอเป็นใคร สักคน คนนั้นของหนู ได้ไหม พ่อไม่รักแม่ไม่รัก คุณครูรักหนูได้ไหม ได้ไหม หนูขอรักครู หนูขอรักครู แทนใครๆที่คนอื่นเขามีกัน หนูขอรักครูนะคะ หนูขอรักคุณครู